อืม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พ่ออีดอก แรงมากอีมีน สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ หัวจิ๊บปวด มาสายเลยวันเนี้ย มาช้าแต่มานะ ไปหาต้องสาบชาวบ้านดีไหมเนี่ย อืม ขอกรีดช้ำๆจ้า <laughs> สวัสดีจ้าเบส อืม วันนี้พี่เล่นตัวอะไรคะ อ่า วันนี้รอบแรกเป็นซาดาโกะก่อนนะคะ อืม แต่ว่าตัว แต่ว่าระหว่างนี้ก็หลายตัวแหละ แต้มมันน้อยนิดของฉัน อ้อยหัวจิบปวดจุติแรงเวอร์ มันจะเกินไปเป้า ฉันเตรียมลองกรีดเลย เออพี่กินข้าวยังคะยังเลยค่ะคุณอาทิตย์ สวัสดีครับคุณเบียร์สวัสดีค่ะคุณน้ำ อืม <laughs> แรงมากเบส สวัสดีค่ะพี่ทานข้าวยังยังเลยค่ะบอย ใช่ไหม อืม วันนี้ว่าจะเล่นเกมใหม่ แต่ว่า ติดปัญหา นิดนึง สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่เจอกันตั้งนาน เท่ากับเมื่อกี้ อืม เพิ่งไปเจอกันเมื่อกี้ อืม ไฟบังคับมาแล้วว่ะ เออ ไฟบังคับได้บังเกิดขึ้นแล้ว หัวกรวยต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย ทำไมเกมแรกมันจะดูตึงๆวะ ฉันรู้สึกสัมผัสได้ มาตึงก็ตึง เริ่มเลย ไอ้พวกหัวปอก โอ้ยมาถึงเจอเลย แบบนี้แหละ ไร้สาย <laughs> จริงคุณดำ วันนี้มาช้าไปนิดนึง ตื่นสายด้วยแหละ น่าจะตื่นเร็วกว่านี้ เฮ้ย มิติใหม่ แบบใหม่แบบสับ อืม ได้แล้ว ไป เริ่มเลย ตึงเปรี้ยเหมือนหนังยาง <laughs> ไม่เกินจริงเรื่องเนี้ย อืม สวัสดีค่ะ มันจะตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยไปแล้วนะ โอเค วับไปทีวีนู้นเลย มาพังก่อนเครื่องเนี้ย มีคนเพิ่งออกไปด้วย ฝันอยู่ใช่ป้าเลยสาย <laughs> จริง นาม ฉันฝันว่าฉันรวย แต่ตื่นมาก็เหลือแต่ <laughs> ไม่เล่นดีกว่า ไม่เล่นดีกว่า อืม เฮ้ย ใครอ่ะ สวัสดีค่ะ มันไม่ มันไม่ได้ยินเสียงหัวใจเรา โดนแน่งานเนี้ย ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย อืม ขอไปกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดิไว้ก่อน โดดหน้าต่างแน่เลยว่ะ จังหวะเนี้ย มีหน้าต่างใช่ไหม โอเคเสาไหนก็ได้จังหวะเนี้ย กินข้าวไม่อร่อยเลยไม่ได้ยินเสียงแม่กรีด <laughs> อืม ฉันว่าฉันจะไม่กรีดแล้วนะวันเนี้ยเออฉันจะฉันจะไม่กรีดจริงๆ เดี๋ยวมันเสบคออ่ะ สรุปกรีดเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแสบหู ไม่เจอว่ะไปไหนแล้ววะ หลังนี้แน่นอน ไม่กรีดเท่ากับกรีดอยู่ <laughs> อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยคอกวัวว่ะ ฉันเกลียดคอกวัวเอดาหว่องเจอแล้ว จริงแล้วหนูก็เพิ่งตื่น เฮ้ย ตื่นพร้อมกันเลย แล้วก็มาดูแม่ไลฟ์ต่อ <laughs> อย่าลืมไปอาบน้ำก่อนนะมันร้อน อาบน้ำล้างท่าก่อน เฮ้ยเอดาหว่องไปช่วยเลย อย่ากรีดเยอะเดี๋ยวตกใจ <laughs> ใช่ไหมคุณราม เอดาหว่องตัวเดิมปะเนี่ย ตัวเดิม เพิ่มเติมคือมันต้องขีด ไปขอบคุณน้ำลำไยค่ะ สดชื่นเลยงานเนี้ยแชบแชบ ไปไหนอ่ะ เฮ้ย มัวแต่ดูมัวแต่ดูข้อความอยู่โทษโทษ หายเลย ยะ ไม่ต้องกรีดนะคะเควาอ้าอ้า เวนเอ้ย โดนดีแน่ อุ้ยหลอกโดด นี่มันหลอกโดดฉันเหรอ ฮะ อืมสวัสดีค่ะ อุ้ยอยากพังเครื่องอ่ะ ไม่ได้แวะพังเครื่องเลยแต่ว่าเขาหาว่าดูหนัง <laughs> บอกเขาไปเลยคุณนามว่าดูจริง ดีนะพังไว้แล้วอ่ะ เฮ้ย มันสู้อ่ะฮะ สู้เหรอยะ นี่มันอยู่ในบ้าน มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน ฉันเดินไปก่อน บ้านหลังเล็กอะ เออเอาบูนก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมานะคะขออนุญาตเดินก่อน เออเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะสิ <laughs> นี่ในบ้านหลังนี้ พังก่อน เฮ้ย ฮัลโหล เอดาบอกตัวเก่าหรือตัวใหม่ ตัวใหม่ แบบใหม่แบบสับ ไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ เฮ้ย มาทำไมไม่อายบ้านนา อืมละนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา อืม สามมันกับแม่มันมั่น ดับมั่น <laughs> มันต้องขิดละวันเนี้ย เออ มีไม้ปะเนี่ย ไม่มีหรอก เฮ้ย อู้นี่นี่นี่มันกำลังนั่งฮิวเลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อืม เพลงบอกอายุ <laughs> ว่า สามสิบยังแจ๋ว เฮ้ย มันพังหมดเลยว่ะ เราเราระบายเราออกแล้วเนี่ย อืม สวัสดีจ้า อะไรนะ อืม ร้องหัวคราง <laughs> เริ่มเลยงานเนี้ย อุ้ย เอด้าบอกตัวใหม่ มันเห็นโทเทมเราต้องฆ่าปิดปากมันอีเวนเนี้ย ไม่ได้นะ มันรู้ความลับ มันรู้ความลับนางฟ้า เล่นไปคอกวัวว่ะ มันเล่นยากนะเนี่ยคอกวัว ขอไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวมาหา อุ้ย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 หวัดดีค่ะ นั่นใครเอ่ย เจอละ บอกลาเอด้าว่องด้วยเลย ฉันว่าจะแวะมาเฉยๆดันเจอ นางฟ้าหรือปีศาจฮะ ว้าย นางฟ้า อืม นางฟ้านางสวรรค์ แม่สาวดาวยั่ว แต่มีปีกเป็นปีศาจ <laughs> เฮ้ย มันถอนโทเทมเราออกอ่ะ อีเอด้า อีเวน ไม่น่าให้มันเห็นเลย อีนี่ อุ้ยอุ้ยมีคนรู้ความลับเราอีกแล้ว ดีไว้รู้ความลับฉันเหรอคะ ว้ายระเบิด นี่แน่เกือบไปละ เกือบไปละ เอด้าบอกลาเอด้า <laughs> เครื่องนั้นน่ะ แม่สวยเหมือนนางฟ้าขุมแปด ว้าย มาชั้นแปดหรือเปล่า ไม่ใช่ขุมหรอกชั้น อะไรวะ เห็นอะไรวะแวบๆเมื่อกี้ แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ เชฮัลโหล อันนี้ใคร เอดาว่องตัวปลอม เอดาว่องอีกตัวหนึ่งตายแล้ว เฮ้ย โดดหน้าต่างแน่นอนจังหวะเนี้ย เออ ก็โดดเลยสิคะ เออ ก็โดดกลับเลยสิ งานนี้บอกเฮ้ย มีคนเห็นความลับเรา คุมลึกด้วยครับ <laughs> มาฉันอยู่ชั้นแปด กดลิฟต์ขึ้นมาหาได้นะคะ ยินดีต้อนรับ อุ้ยคอกวัวอีกแล้วว่ะ มันจะเล่นคอกวัวให้ได้เลยนะอีเนี่ย เอ้ย Amazing อ้าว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 ว้าย อุ้ย แล้วตายยากเฉยเลย ฉันยังไม่ตีเลย อืม อืม ฉันอยู่ผมแปดเปล่าครับ <laughs> มาเยี่ยมได้นะคะ กดลิฟต์ลงมาเลย ดิฉันรออยู่ ไปก่อน ไม่เห็น ไม่เห็นตีน แสดงว่ายังไม่มา ไอ้อีกแล้ว อืม หัวจะปวด แป๊บนึงนะทุกคน ขึ้น Live TikTok ใหม่แป๊บนึง อืม เดี๋ยวขอเวลานอกค่ะ เฮ้ย เอ้า อืม แล้วหัวจะปวด อือหือ เฮ้ย ล้ม ชั้นแปดอะไร เขามีแต่ชั้นสิบหกเฮ้ย <laughs> เออ ก็ลงลึกกันไปเลยสิคะ อุ้ยไม่เอาโทเทมเราออก มันมีคนรู้ความลับนางฟ้านะเนี่ย เฮ้ย บ้านว่ะ มันไปบ้านว่ะ เอ้ย เลยป้ายไปเนี่ย บ้าไม่น่าเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา โอ้ย หัวจะปวด